ค่ะเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติกรุงเทพนะ
มาร่วมงานในฐานะรอง
อะไรนะฮะ
ตำแหน่งหนูอะไรนะตำแหน่ง
ตำแหน่งอนุกรรมการ
รองนายก
รองนายก
อ๋อเอ่ออันนั้น รอง รองหัวหน้าสมาคมนักแสดง
<laughs>
เรียกไม่ถูก
ใช้ใช้คำว่ารองนายกมันก็แบบ
รองหัวหน้า มันดูเขินๆเออ
เขินๆนิดนึง ครับผมครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างเราเห็นบรรยากาศ
ผมว่าโอเคเลยนะครับเนื่องจากว่าสิบหก
อืม
ปีเนาะกลับมาจัดใหม่อีกครั้งหนึ่งรู้สึกว่าเออเป็นการเตรียมงานการเตรียมตัวได้ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโชว์หรือว่า performance สุดท้ายของพี่ตูนบอดี้สแลมนะครับผมแล้วก็มีภาพยนตร์เปิดเนาะอย่างชัดเจนคือธี่หยดสามนะครับรู้สึกว่านักแสดงทุกคนก็เก่งมากๆ แล้วก็ทีมงานทุกท่านก็เก่งมากๆครับที่ทำให้งานนี้มันเกิดขึ้นได้ครับ
แล้วในตัวเราภูมิใจกับงานวันนี้เป็นไงบ้าง
อย่างวันนี้ก็
ภูมิใจมากๆครับผมรู้สึกว่ามันเป็นก้าวเล็กๆก้าวแรกที่เรา สุดท้าย goal เนี่ยคือต้องการให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยเนาะไปถึงระดับโลกให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าการที่มี film festival เป็นของประเทศตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย
เพราะอย่างการจัดงานวันนี้ค่ะก็ก็ยิ่งใหญ่อลังการพอสมควร
ใช่ครับ
มีศิลปินมาร่วมเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ครับ
เรามองว่ามันจะช่วยผลักดันอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยยังไงได้บ้าง
เอ่อ ผมผมมองอย่างนี้ครับ film festival เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าเราต้องการให้หนึ่งไม่ใช่แค่โชว์ภาพยนตร์ในของประเทศไทยในงานเนาะแต่เราต้องการดึงให้ภาพยนตร์ต่างประเทศอะเข้ามาร่วมงานเราด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ มันจะมี marketplace เกิดขึ้น จะมีการคุยการซื้อขายลิขสิทธิ์อะไรกันเกิดขึ้นไม่พอ เราจะยังได้ connection จากหลาย ๆ กลุ่ม talent ทั่วโลกมาคุยกันมา discuss กันมาร่วมโปรเจกต์กันมา collaboration กัน อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ไม่ไม่ใช่แค่การมาดูหนัง ดูหนังก็สำคัญแต่ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรามองว่าสำคัญที่สุดครับ
อืม อย่างทางสมาคมของเราได้มีแบบส่วนร่วมอะไรยังไงบ้างนะเรื่องนี้
ผมว่าในฐานะสมาคมนักแสดงแล้วอาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมในการช่วยจัดงานกันขนาดนั้น แต่มันจะเป็นในแง่ของการร่วมมือในการประชาสัมพันธ์ในการเป็นกระบอกเสียงสำคัญมากกว่า
อืม
หรือว่าการมาร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็จะเชิญชวนพี่ๆนักแสดงที่มีชื่อเสียงมาร่วมงานกัน
อืม
จริงๆเราอยากจะผลักดันตรงไหนต่อไหมคะ ตัวนนกุลเองเรามองช่องทางไหนไว้อะไรแบบเนี้ย
มองช่องทางไหนไว้ ผมว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ สุดท้ายแล้วสมาคมนักแสดงก็เพิ่งก่อตั้งได้ไม่นานเนาะ ผมว่าหัวเรือที่สำคัญและอยู่มานานแล้วจะเป็นสมาคมผู้กำกับซะมากกว่าครับ สุดท้ายแล้วมันต้องไปด้วยกันเนาะ มันไม่สามารถคนใดคนหนึ่งไปได้ สุดท้ายแล้วมันต้องเกิดการประชุมกันเกิดขึ้น เพื่อให้มันเป็นองค์คาพยพเดียวกัน
อย่างปีเนี้ย
ไม่ว่าอยากให้เป็นอย่างนี้ทุกๆปีเลยไหม
ควรจะมีนะครับ ควรจะมีทุกๆปี เพราะว่าผลสุดท้ายภาพยนตร์แต่ละประเทศ ก็จะมีทำใหม่ๆทุกปี เพราะฉะนั้นผมมองว่าเราก็ควรจะมาแชร์สิ่งนี้ด้วยกันทุกๆปี
อย่างปีเนี้ยค่ะภาพยนตร์ไทยก็คือประสบความสำเร็จหลายเรื่องบางเรื่องก็คือแบบระดับโลกอะไรแบบเนี้ย
อืม ใช่ครับ
เรามองว่าตรงเนี้ยมันจะช่วยแบบผลักดันหรือส่งเสริมบ้านเราได้ยังไงได้บ้าง
สุดท้ายแล้วผมว่า พูดคำว่าสุดท้ายบ่อยจังเลย โอเคเอาใหม่ ผมว่าภาพยนตร์ไทยอ่ะไปถึงระดับโลกมาหลายครั้งแล้วนะครับผมแต่เพียงแต่มันไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง มันก็เลยเป็นเหตุผลให้ไปปุ๊บแล้วก็หายไปไปปุ๊บแล้วก็หายไป
อืมอืม
แต่ว่าเนื่องจากว่าไม่นานมานี้ภาครัฐเริ่มสนับสนุนมากขึ้นเนาะและสิ่งนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ไม่ว่ารัฐบาลจะเปลี่ยนไปกี่ชุด ถ้าเกิดยังคงสนับสนุนนี้ต่อไปเรื่อยๆ ผมเชื่ออย่างยิ่งว่าด้วยความสามารถของคนไทยสามารถผลักดันให้อุตสาหกรรมไทยเนี่ยไปถึงระดับโลกได้แน่นอนครับผมเพียงแต่มันต้องต่อเนื่องจริงๆครับ
ตัวเราค่ะมีอยากจะเปลี่ยนบทบาทไหมอนาคตอาจจะเห็นเป็นผู้กำกับหรือเป็นผู้สร้างภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนนท์
เล็งไว้ไหม
ก็เป็นไปได้ครับจริงๆก็อยากทำอยู่ครับผมแต่
อ่า
อืม
ก็ อืม เดี๋ยวต้องค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าครับคือเราก็พยายามหาโอกาสอยู่แหละเพียงแต่อาจจะยังไม่ไม่ไม่เจอโอกาสนั้นครับ
งั้นแสดงว่าอนาคตนี่โอกาสเป็นไปได้ก็คือทุกคนก็ รอได้ใช่ไหมหมายความว่าแบบ
พอได้
รอรอรอ
อ๋อรอได้
รอดูเราบทบาทนั้น
ก็ถ้าทุกคนรอได้ก็รอเถอะครับ
น่าจะได้เห็น อ่า
<laughs> ผมมาได้อยู่แล้วครับผม
อาจจะเห็นพี่นนท์อีกในอีกบทบาทหนึ่ง
ครับผมหวังว่าอาจจะ
น้องนุ่นน้องนุ่น เมื่อไหร่จะได้ดูละครเรื่องใหม่ของมา
อันนี้ของานกับพี่ชัก
รอติดตามได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็มีอยู่บ้างค่ะ แต่ว่า ยังพูดไม่ได้
เกิดอะไร
พี่
เกิดอะไรขึ้น
มีคนส่งซิก
อะไรนะ อะไร
ค่ะ
อะไร
ผลงานผล
พูดอะไรไม่ได้เหรอ
ผลงาน
งาน
อ๋อ
บอกได้ยังหรือว่ายัง
ไม่ได้
ฝากติดตามด้วยค่ะ
เราติดตาม
เออ
อันนี้คือยังเป็น ความลับอยู่หรือว่ายังไงเอ่ย
ใช่ค่ะ
คิดว่าปีนี้ไหม
อ๋อ
ปีนี้น่าจะไม่ทันค่ะใช่น่าจะไม่ทัน
ไม่ทัน
ความน่าสนความน่าสนใจที่เราแบบเอ้ยงานเนี้ยที่เราต้องเออตัดสินใจรับคืออะไรเอ่ย spoil นิดนึง
เหมือนเหมือนซีรีส์เรื่องก่อนอันนี้ไหมเอ่ย
เออ
ที่
บทท้าทายค่ะ จริงๆ หนูชอบที่แบบหมายถึงว่าหมายถึงเรื่องที่รับไปใช่ไหมคะ เราพูด
<laughs>
เราพูดแบบนี้ไม่มีใคร
ที่เราได้
พูดเลย
รู้
เป็นยูริหรือเปล่าเป็นยูริหรือเปล่า
ลอยลอยมาก
เออเออ
ที่อัปเดตอัปเดต
ๆเออ
กลัวหลุดกลัวหลุด
ก็คือบทบทท้าทายค่ะ คือหนูชอบแบบ คือหนูชอบการแสดงอยู่แล้ว อะไรที่แบบบทใหม่ๆ หรือว่าเป็นบทที่เรายังไม่เคยเล่นอะไรอย่างเงี้ย จริงๆก็มีอีกเยอะมากๆเลย ฉะนั้นก็อยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกบทหนึ่ง
จะเป็น girl love หรือเปล่า
อ่ะยังบอกไม่ได้
เออ
อ่าไม่หลุดจริงๆไม่หลุดจริง
ก็มีแน่นอนเนาะผลงาน
ผมใช่ไหมครับเออเดี๋ยวมีภาพยนตร์ครับแต่ว่าน่าจะฉายปีหน้าเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มถ่ายทำเดือนหน้าครับ
แต่ว่าเห็นเรื่องธุรกิจที่ plan ๆไว้ป่ะปีนี้น่าแบบปีปลายปีเนี้ยน่าจะเห็นเป็นรูปเป็นร่าง
ที่พี่นนท์พูดว่า
อืม
มีอัปเดตไหมเผื่อได้อัปเดตกัน
นี่ต้องถามคนนี้
อ๋อเหรอนุ่นเป็นคนทำ
คนนี้เป็นไอ้นี่ใช่ไหม
คนนี้เป็นหัวเรือ
เหรอ
คนนี้เป็นหัวเรือ
อ๋อเหรอ
คนนี้เป็นหัวเรือ
เออเออ
อ่ะเล่าสักนิดนึงนะยัง
เออ
ด้วยกันค่ะก็ด้วยกันเหมือนเดิมก็คือพี่น้องเนี่ยแหละค่ะก็
ไงยังไง
อืม
ทำด้วยกันแต่ว่า จะปีนี้ปีหน้าก็ต้องรอติดตามอีกแล้ว
เออ
เป็นอะไรเอ่ยเป็นของกินผลิตภัณฑ์
เอาเอาตรงๆนะพี่
ไม่คือ
ยังไม่รู้เลย
คือเอาจริงๆแล้วคือหมายถึงว่า
ยังไม่รู้เลย
แต่ทำแน่นอน
แต่อยาก
ใช่เพราะว่าคือเราอะมี
คิดว่าทำครับผม
plan แบบ
เออ
เรียกเรียกว่ามีหลายสิ่งที่อยากทำอะไรเงี้ยด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็เลยเหมือนแบบ plan ว่าเอ้ยเราจะทำอันไหนก่อนหลังใช่ค่ะ
ใช่ใช่มันเหมือนมัน brainstorm แต่ว่ายังไม่ได้ฟันว่าเอาอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แสดงว่าเป็นของของกิน
มากมายเลยค่ะ
เออ
มากมาย
มากมาย
มีหลายอย่าง
ไม่
ก็ก็
มากแต่ว่า
จำกัด
ก็ไม่ได้มากมายขนาดนั้นไม่ไม่มีตังค์ขนาดนั้น
ไม่ใช่หมายถึงว่ามี
เออเป็น
โอ้ย
อันนี้เป็นหัวเรือนเราเป็นทุนใช่ไหมพี่นนท์
เราเราเป็นทุน
เออทุน
ใช่ใช่ครับ
หมายถึงว่ายังไม่
ใหญ่
ไม่
ไอเดีย
ยังไม่
ใหญ่
ไอไอเดียอยู่ที่น้องใช่ไหม
ก้อนเล็กๆแค่นี้ครับผมไอเดียอยู่ที่น้องไอเดีย
แต่แต่รวยแน่นอนรวยแน่นอน
โอ้
ไปก่อนจ้า
สาธุ
ความตั้งใจที่นนท์อยากเฟดงานวงการออกไปนิดๆเพื่อแบบเริ่มต้นธุรกิจนี่คือยังเป็นยังเป็นความคิดนั้นอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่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 ครับแต่ว่าก็เนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่เออมันทำให้เราได้กลับมาอยู่กับเพลงมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราค่อยๆ
พี่นนท์จะเฟด
เราค่อยๆเออเลือกเลือกรับบทมากอะไรนะ
พี่นนท์จะเฟดเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่เฟดไปแล้ว
เฟดไปแล้วพี่พี่
เฟดไปแล้ว
เบาลงเบา
นนท์เคยให้สัมงาน
อ๋อ
ลงเริ่มเบาลง
ก่อนว่าแบบเอออยาก
ใช่ใช่ใช่
เริ่มเบาลงแล้ว
เฟดเพื่อไปทำธุรกิจ
โหสุดยอดมากอธิบายแทนผมแล้ว
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ครับผมประมาณนั้นครับ
เพราะเดี๋ยวแฟนๆใจหายไงว่าแบบเอ้ยได้ยินคำว่าจะเฟดอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ก็จริงๆมีมีพักไปช่วงหนึ่งแล้วครับแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยการที่เรา รับงานอีกรอบหนึ่งภายในปีเนี้ยเออมัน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 ช่วยจริงๆนะมันเหมือนกับมันมัน refresh ตัวเองแล้วมันแบบอยากทำงานคือก่อนหน้านี้มันเหมือนกับโหถ่ายเจ็ดวัน แล้วก็สองเรื่องสามเรื่องติดกันแล้วมันทำให้เหมือนกับ เฮ้ยเราทำอะไรอยู่
อืม
มันเหมือนมันเหมือนเราพยายามแบบ เราอยากให้มันเสร็จ ให้มันรีบจบเพราะเราเริ่มเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ตั้งใจเต็มที่นะแต่สุดท้ายผมเชื่อว่ายังไงมันมันมันก็ไม่มีทาง โฟกัสมันไม่มีทางดีกว่าโฟกัสเรื่องเดียว
ยอมตัดใจเลือกทางใดทางหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
แต่หนูก็หล่อเนาะ
โอ๊ย
อ่า
เราจะทิ้งความหล่อไปเปลี่ยวไปเปล่าไม่ได้
อ๋อความหล่อไม่ทิ้งครับ
เออ
เพราะว่าความหล่อต้องถูกใช้งานไงคะ
เออ
ใช่ใช่ครับใช่
หล่อได้ทุกบทบาท
เออ
ทุก
เรื่องเรื่อง
ตำแหน่ง
เรื่องที่จะเฟดงานนี่แบบแอปเราเขาแบบ เขาว่าไงบ้างเขาโอเคไหมเขาสนับสนุนหรือเห็นด้วยไหมคะ
โอเคครับโอเคครับเพราะว่าพี่พี่เขาก็เห็นการการทำงานหนักของเราเนาะก็เลยรู้สึกว่าเออก็ดีแล้วที่ได้พักบ้าง
support แปลว่าเขาพร้อม support ไม่ว่าเราจะเลือกทางไหนใช่ไหม
ใช่ใช่
ใส่ซับใส่ซับ
ใส่ซับ
ใส่ซับใส่ซับโอเค
โอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
เสิร์ฟหน่อยนะคะ
คุณเอาค่ะ